โอเค สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมช่อง NiNick ลอเชสเตอร์ ที เอช นะครับ และในตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่กันในช่วงรีวิวมังงะนะครับ โดยมังงะที่ผมจะเอามารีวิวในวันนี้นะครับผมนะ เป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าออกมาสักพักแล้วนะครับผมนะ แต่พอดีเล่มสามมันเพิ่งมานะครับผมนะ ผมก็เลยคิดว่า เอ๊ะ จะทำเรื่องนี้แยกออกมานะผมนะ เพราะผมเคยทำเรื่องนี้เนี่ยไปตอนเออคลิปรวมมังงะทั้งหมดของผมนะ แต่ว่าผมเนี่ยยังไม่เคยทำเรื่องนี้แยกออกมาเดี่ยวๆเลยนะผมนะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะผมนะที่ผมจะทำนั่นก็คือเรื่องนี้นะครับผมนะรักไม่ได้ดั่งใจของเจ้าหญิงนะครับผมนะก็จะเป็นแนวยูรินะครับผมนะตามสเต็ปช่องผมนะฮะ แนวยูริทุกวันนี้เนี่ยช่องผมน่าจะแบบมีเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะที่ผมทำลงช่องอะ โดยในปัจจุบันนะครับผมเรื่องนี้เนี่ยทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาออกมาทั้งหมดหกเล่มนะครับผมแล้วก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมนะส่วนทางบ้านเราเนี่ยเซนชูก็ออกมาทั้งหมดสามเล่มนะครับ นะก็พูดง่ายๆคืออีกสามเล่มก็คือจบแล้วนะผมนะของบ้านเราสำหรับตัวเรื่องนะครับผมนะก็จะเน้นไปที่สองตัวละครหลักตัวนี้นะครับผมนะสองคนนี้นะครับผมนะโดยคนแรกนะผมนั่นก็คือ ฟูจิชิโร่นานากินะผมนะคนนี้นะครับผมส่วนอีกคนนะครับผมก็จะเป็นคุโรคาวะคานาเดะนะครับผมนะคนนี้นะครับผม ซึ่งทั้งคู่เนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคนที่มีภาพลักษณ์เนี่ยแตกต่างกันอย่างมากนะผมนะนานากิเนี่ยจะออกไปทางแบบสาวร่าเริงสวยงามอย่างเจ้าหญิงอะไรพวกนี้นะครับผมนะส่วนทาง ทางของคานาเดะเนี่ยเธอจะเป็นแบบสาวเฉ่มนิ่งๆเงียบๆนะผมอยู่หลังห้องอะไรพวกนี้นะผมไม่ได้โดดเด่นอะไรนะครับผม และตัวของนานากิเนี่ยค่อนข้างที่จะเหยียดคานาเดะพอสมควรเลยแต่ว่าก็ได้เกิดเหตุการณ์หนึ่งนะผมก็คือเหตุการณ์ที่นานากิเนี่ยได้รู้ว่าแฟนหนุ่มของเธอเนี่ยไปคบซ้อนกับหญิงอื่นนะครับผมนะซึ่งตัวของนานากิเนี่ยก็เอาเรื่องนี้ไปคุยกับแฟนหนุ่มของเธอนะครับผม และตัวของแฟนหนุ่มของเธอเนี่ยก็ยอมรับนะผมว่าคบซ้อนอยู่นะผมแล้วก็บอกเลิกกับนานากิตอนนั้นนะครับ และในเหตุการณ์นั้นเนี่ยไม่ได้อยู่กันแค่สองคนนะผมมีคนหนึ่งนั้นเผลออยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะผมนั่นก็คือตัวของคานาเดะนะผมนะที่ตัวเธอนั้นเนี่ย ไปอ่านหนังสืออยู่แถวนั้นนะผมแล้วก็มาเจอเหตุการณ์นี้ผมเลยตัวเธอนั้นเนี่ยก็เลยไปหลบอยู่ในตู้ล็อกเกอร์นะผมแล้วก็ ปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุล้มออกมาจากตู้ล็อกเกอร์นะผมเลยทำให้นากิเนี่ยรู้ตัวนะครับว่าตัวของคานาเดะนั้นอยู่ในเหตุการณ์ด้วยซึ่งตัวของนานากิเนี่ยก็ร้องไห้เสียใจนะผมนะก็พูดกับคานาเดะนะผมว่าเธอเนี่ยจะเหยียดหยามเลยฉันอะไรก็ เหยียดมาเลยนะผมนะเพราะตัวเธอนั้นเนี่ย อยู่ในสภาพที่แบบว่าดูไม่ได้เลยนะครับผม แต่ตัวของคานาเดะเนี่ยไม่ทำอย่างนั้นครับผม ตัวของคานาเดะเนี่ยเลือกที่จะพูดให้กำลังใจนะผมบอกว่านานากิเนี่ยไม่ผิดนะครับผมนะไอ้ผู้ชายคนนั้นต่างหากที่เป็นคนผิด ซึ่งคำพูดเหล่านั้นนะผมเรียกได้ว่ามันเป็นสิ่งที่นานากิเนี่ยอยากได้ยินณเวลานั้นนะครับผมและตัวของคานาเดะเนี่ยก็ได้ยื่นผ้าเช็ดหน้านะผมให้นานากินั้นเช็ดน้ำตานะครับ และนั่นนะผมก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะผมความสัมพันธ์ของทั้งสองตัวละครนะผมที่ มีลักษณะนิสัยที่ค่อนข้างแตกต่างกันนะครับทีนี้เรามาพูดถึงเนื้อหาหลักๆของแต่ละเล่มกันนะครับผม ซึ่งของเล่มหนึ่งเนี่ยครับผมก็จะค่อนข้างที่จะเน้น สองตัวละครหลักนะครับผมนะตัวละครอื่นอาจจะมีบทบ้างนะผมแต่ว่าก็ไม่สำคัญอะไรนะผมนะค่อนข้างจะเน้นไปที่ตัวเอกหลักทั้งสองตัวเอาง่ายก็คือเป็นเล่มช่วงปูความสัมพันธ์ของสองตัวละครหลักนะผมที่มีนิสัยค่อนข้างแตกต่างกันนะผมนะเป็นช่วงปูเนื้อหานะครับผม อย่างตัวของนานากิเจอปัญหาตัวของเอ่อคานาเดะนะผมก็จะเข้ามาช่วยนะผมในขณะที่ฝั่งของคานาเดะเจอปัญหานานากิก็จะเข้ามาช่วยนะผมนะซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็แบบพยายามช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันนะผมนะซึ่งในเล่มหนึ่งก็ค่อนข้างที่จะเน้นปูความสัมพันธ์หลักของสองตัวละครนี้นะครับสำหรับเล่มที่หนึ่งนะครับผมก็จะมีเนื้อหาหลักๆอยู่ทั้งหมดเอ่อ หกตอนนะครับผมนะส่วนพวกเรื่องรูปเล่มปกในเรื่องนี้ผมไม่สามารถแกะให้ดูได้นะผมสำหรับเล่มที่หนึ่งนะครับเพราะว่าผมห่อปกไปแล้วนะผมเนี่ยนะครับนะพวกคุณก็จะเห็นมันแบบวิบวับวิบวับเลยผมนะ <laughs> คือผมห่อปกไปแล้วผมไม่สามารถแกะให้ดูได้นะครับส่วนในเล่มที่สองนะครับผมนะในเล่มที่สองเนี่ยก็จะเป็นเนื้อหาที่สองตัวละครหลักเนี่ยเริ่มจะปรับตัวเปลี่ยนลุคของตัวเองใหม่นะผมนะพวกคุณก็ลองสังเกตจากทางหน้าปกนะผมว่านานากิเนี่ยก็เปลี่ยนสีผมใหม่แต่งตัวที่แบบว่าไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายนะผมในขณะที่ฝั่งของคานาเดะเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนลุคนะผมนะใส่คอนแทคเลนส์แทนแว่นตาอะไรพวกนี้นะผมนะเพื่อที่จะให้ดูตัวเองเนี่ยดูแบบดูมีลุคที่สดใสมากยิ่งขึ้นนะครับผม และในเล่มที่สองเนี่ยก็เนื้อหาพวกตัวละครเพื่อนๆของสองตัวละครนี่เนี่ยก็เริ่มจะมีบทบาทมากยิ่งขึ้นนะครับผม นะซึ่ง มันค่อนข้างที่จะเน้นเรื่องเพื่อน ค่อนข้างเยอะเลยนะผมในเล่มสองเนี่ยนะผมนะก็จะเป็นช่วงที่แบบ ตัวละครทั้งสองเนี่ยเริ่มที่จะมีการแบ่งกลุ่มเพื่อน จากกลุ่มเดิมนะครับผมนะเริ่มปีกแยกออกมาอะไรพวกนี้นะครับผมนะแต่ก็จะมีเพื่อนบางคนนะผมที่ตามสองคนนี้มาด้วยอะไรพวกนี้นะครับส่วนสำหรับตัวเล่มนะครับผมแล้วก็จะมีอยู่ทั้งหมดน่าจะหกตอนเหมือนกันแหละนะอันนี้ผมก็ห่อไปแล้วเหมือนกันนะผม อ่าครับผมมีทั้งหมดหกตอนเหมือนกันนะครับแต่ที่ผมสงสัยก็คือทำไม กระดาษหน้าแรกอ่ะมันไม่ใช่กระดาษสีเหมือนเล่มหนึ่ง <laughs> คือตอนเล่มหนึ่งเนี่ยมันเป็นกระดาษสีกระดาษมันเลยนะ นะครับผมนะส่วนเรื่องของรูปเล่มเนี่ยผมก็ไม่สามารถแกะ ให้ดูอะไรมากมายได้นะครับผมเพราะว่าห่อปกเหมือนกันนะครับผมนะ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นเนื้อหาของเล่มที่สามนะครับผมที่เพิ่งจะ ออกมาได้ไม่นานนี้นะครับ โดยเนื้อหาของเล่มที่สามเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ตัวละครเอกหลักเนี่ยครับผมไปทัศนศึกษานะผมนะต่างจังหวัดนะผมนะนอกโรงเรียนนี่แหละ นะครับผมนะแล้วก็จับเป็นกลุ่มนะผมสี่คนนะผมก็จะมีตัวของนานากิ เออ คานาเดะนะผมแล้วก็เพื่อนอีกสองคนนะครับผมนะที่แยกออกมาจากกลุ่ม กลุ่มเดิมของนานากิคนหนึ่งนะครับเนี่ยคนนี้นะครับผมนะ เอออิซุมินะครับผมแล้วก็อีกคนนึงนะผมเพื่อนเก่าของคานาเดะนะผมนั่นคือ อิโรฮะนะครับโดยในเล่มที่สามเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเริ่มเข้าเกี่ยวกับเนื้อหาเกี่ยวกับพวกความรักและนะผมนะหลังจากที่เล่มหนึ่งกับเล่มสองในเรื่องพวกความรัก เกินเพื่อนอะไรพวกเนี้ยมันยังไม่ค่อยมีนะครับผมนะแต่ว่าเล่มสามนี่คือเริ่มแล้วนะผมเป็นช่วงที่แบบ นานากิเริ่มสับสนกับตัวเองแล้วนะครับว่ารู้สึกยังไงกับ เอ่อตัวของคานาเดะนะครับเอาจริงๆมันก็เป็นเรื่องปกติของพวกแนววายนะมันต้องมีช่วงที่แบบตัวละครเอกแบบ เริ่มสับสนกับตัวเองว่าเฮ้ยนี่แบบเราชอบเพศเดียวกันเหรออะไรพวกนี้นะผมนะมันต้องมีแบบช่วงนี้บ้างนะผมนะตาม step นะครับและเราก็จะได้เห็นพวกความรู้สึกของตัวละครนะผมที่มีต่อคนนั้นมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าถามว่าในเรื่องนี้เนี่ยชอบใครมากที่สุดนะผมก็คงหนีไม่พ้นอิซุมินะครับผมนะสาวหล่อเท่ประจำเรื่องนี้นะครับผมนะคนอะไรมันจะรักเพื่อนสนิทมากขนาดนี้ผมเป็นห่วงนะครับจะเรียกว่าเพื่อนสนิทดีไหมเนี่ยอ่ะทีนี้เราก็มาดูตัวรูปเล่มซะหน่อยหนึ่งนะครับผมนะ นะครับผ่านมาสามเล่มแล้วนะผมนะมีแค่เล่มนี้เล่มเดียวนะผมที่ผมสามารถทำให้ดูได้นะผมแกะให้ดูได้นะครับ นะ ซึ่งก็จะมีอยู่ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีหกตอนนะผมแล้วก็มีตอนพิเศษอีกนะผมนะเป็น สิบสามจุดห้า นะครับผมแล้วก็จะมีตอนเอ่อที่อยู่หน้าปกอีกนะครับผมนะทั้งหน้าหลังเลยนะครับผมนะซึ่งในเล่มแรกก็น่าจะมีเหมือนกันเนาะ นะผมนะ นะคิดว่าน่าจะมีเหมือนกันแหละนะผมเล่มสามยังมีเลยในเรื่องนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าจะไม่เซ็นเซอร์ด้วยผมนะก็คือแบบจะมีฉากที่แบบอาบน้ำด้วยกันไอ้พวกนี้นะผมมันจะเห็นพวกหน้าอกในพวกนี้ด้วยผมนะซึ่งไม่โดนเซ็นนะผมนะไม่โดนหมอกศีลธรรมนะผมเรื่องนี้นะผมนะ ผมหน้าอกเป็นหน้าอกนะครับตามนั้น ส่วนเรื่องของกระดาษนะครับก็รู้สึกว่า มันก็เป็นกีริสแบบของเซนชูอะแต่ว่ากระดาษผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างต่างจากเล่มที่หนึ่งนะผมนะเล่มสองเล่มสองกับสามเนี่ยมันกระดาษความรู้สึกมันคล้ายๆกันเลยนะผมนะผิวแบบผิวสัมผัสพวกนี้นะผมนะแล้วก็สีของกระดาษเนี่ยมันจะเหมือนเหมือนกันเลยนะผมทั้ง เล่มเอ่อ เล่มสามกับเล่มสองนะผมนะเนี่ย ส่วนเล่มหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นกีริสแบบกีริสอ่ะเออสีออกเหลืองๆหน่อยอ่ะเนี่ย คือผมไม่รู้เหมือนกันนะว่ากล้องผมมันจะเห็นหรือเปล่าแต่ว่าตาที่ผมเห็นเนี่ยมันจะออกไปทางเหลืองๆหน่อยนะครับ เนี่ย มันจะดูแบบมันจะดูเป็นกระดาษกีรีที่มันอ่านสบายตามากกว่านะครับก็ให้สรุปโดยรวมนะครับผมสำหรับ เรื่องนี้นะครับผมนะทั้งสามเล่มที่มันออกมาณตอนนี้นะก็คือผมรู้สึกว่า มันยังแบบมันสนุกตามภาษาแนวยูริปกติอยู่ครับผมนะมันยังไม่ได้มีอะไรที่รู้สึกว่าผมรู้สึกว่ามันเรื่องนี้มันพิเศษอะไรขนาดนั้นนะครับ นะเพราะว่า สามเล่มแรกนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นช่วงปูอ่ะมันยังไม่ได้ใส่เต็มอะไรเลยนะผม นะอย่างเล่มแรกก็ปูความสัมพันธ์ของสองตัวละครหลักนะครับผมส่วนเล่มสองก็จะปูเกี่ยวกับตัวละครเพื่อนนะผมที่มีความ เอ่อมีความรู้สึกต่อคนนี้นะผมนะอย่างตัวของ เพื่อนเก่าของนานากินะผมนะรู้สึกยังไงกับนานากิแล้วก็คอของคานาเดะอะไรพวกนี้นะครับผมนะมันยังแบบเล่มสองก็ยังแบบเน้นปูไปทางเพื่อนตรงนี้นะผมว่ารู้สึกยังไงต่อตัวละครหลักนะครับ ส่วนเล่มที่สามเนี่ยนะผมก็จะเป็นช่วงแบบเริ่มนะผมช่วงเริ่มของ part แบบความรักนะครับผมนะที่เริ่มจะเกินเพื่อนนะครับผม ซึ่งผมก็หวังว่าหลังจากเนี้ย เล่มสี่ไปถึงเล่มหกเล่มจบอะหวังว่าเขาจะเริ่มใส่เนื้อหาแบบเต็มได้แล้วนะครับผมนะหลังจากที่แบบรู้สึกว่าเล่มหนึ่งถึงสามเนี่ยมันปูปูมานานแล้วนะผมนะสี่ถึงหกขอนะผมนะขอใส่เต็มเลยนะผมนะพี่ปูมานานแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับเรื่องนี้นะครับ ก็หวังว่าเซนชูเขาจะไม่ดองเนาะ <laughs> นับมาขนาดนี้แล้วนะผมนะคงไม่ดองหรอกนะผมอีกแค่สามเล่มเองนะผมนะสำหรับการรีวิวครั้งนี้ผมก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะเจอกันใหม่ในคลิปรีวิวตัวต่อไปนะครับผมสำหรับครั้งนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ